สวัสดีครับผม สถานที่พี่ไปเลย
เฮ็ดหยังนะ <laughs> งึดหลายงึดอีหลีเด้
ฮะ <laughs> น้ำปูแท้100%ของบ่าวเหนือสาวอีสานครับนี่นะชื่อเลยเอาสถานสวัสดีพีพีเป็นทางการนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เป็นทางการก่อนทางพี่เขาตกใจมากเห็นคือเห็นสติกเกอร์รูปปูเลยอาจารย์เนาะ วันนี้จะมาถ่ายคลิปการทำกับข้าว
มาบอกต่อ
เอามาบอกต่อวะ
มาบอกต่อเมนูที่ทำจากน้ำปู
ขยับโต๊ะไปหน่อยสาวอาจารย์นี่
ที่จริงเมนูนี่ก็ทำกินบ่อยมากแต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลยไม่ได้ทำตั้งแต่วิธีขั้นแรกคือต้องคั่วพริกคั่วอย่างให้ดูก่อน เพราะว่ามีหลายๆคนก็ถามมาตลอดเลย
ครับ
อีกหนึ่งเมนูน้ำปูที่จะแนะนำจ้ะว่าควรทำอะไรกินได้บ้าง
เนี่ยสาวอาจารย์ผู้สนับสนุนนะ <laughs> วันนี้สาวอาจารย์จะมาซุปหน่อไม้ไหมวะ
มาจ้ะ ถ้าภาคเหนือก็เรียกยำหน่อไม้
ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
มันก็เป็นประมาณซุปหน่อไม้ภาคอีสานถ้าเป็นภาคอีสานจะใช้ข้าวคั่วกับปลาร้าเนาะ แต่ถ้าภาคเหนือเนี่ยก็คือแค่มีน้ำปูกับหน่อไม้จ้ะ เนี่ย
เนี่ยผู้สนับสนุนโฆษณาเนี่ยเด้อพี่น้อง
มาเลย
<laughs> มามีอย่างในสาวอาจารย์ไล่อยู่ที่พี่พีไปเนี่ย
พริกที่คั่วแล้วจ้ะ
นี่ครับพริกคั่วหรือพริกเอาไปแอนไปจีเนาะพริกสดพริกเหนือพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มพริกดิบพริกดิบ
พริกหนุ่มพริกดิบนั่นแหละไปหรือพริกขี้หนูก็ได้
เอาตามที่เขาสะดวกจะจี้จะอบจะ คั่วแบบสาวอีสานก็ได้จะสาวอีสานใช้กระทะคั่วเลย คั่วผ่านแก๊สเลย
อันนี้ พี่คนภาคเหนือไปทำเป็นวัฒนศาสตร์เนาะ
ทางภาคเหนือทำเป็นอยู่แล้วแต่สำหรับทางภาคใต้ภาคอีสานหรือคนกรุงเทพ
สารภาคกลาง คนภาค
ที่ซื้อน้ำปูไปก็ถามมาหลายๆคนทำอะไรกินได้บ้างนี่พอดีมีรากผักชีสาวอีสานก็เลยเอารากผักชีใส่มาด้วย
โอเคมีอย่างในสาวสามได้ไรวัตถุดิบแต่มันได้ไรเนาะ
อันนี้ก็พริกขั่วจ้ะ ใส่ไปเลยพริกขั่วพริกจีแล้วก็กระเทียมจ้ะ
แล้วก็ กระเทียม
กระเทียมมันหัวใหญ่สาวเทียมขอตัดนิดนึงจ้ะ ถ้าใครอยากเพิ่มหอมแดงก็ใส่หอมแดงไปก็ได้จ้ะ ใส่ได้ทั้งหอมแดงทั้งหอมขาวก็คือหอมแดงกับกระเทียม
แม่น วันนี้เมนูอร่อยอะ
นี่จ้ะ โขลกแค่นี้
บ้านของพี่ไปว่าไฟอย่างกระพริบแดงแดงแดงสิสาวสารเลย
หันไปเลย
วันนี้ กินข้าวซุปหน่อไม้หรือว่ายำหน่อไม้กับ ปลาดุกปิ้งครับปลาดุกอบเนี่ยครับเตาอบ
เราอบลมควัน
ไฟมันตัดครับ มันก็เลยไฟกระพริบไง โอ้พี่ขนาดจีแค่นี้ก็หอมเลยสาวสารเลย
หอม
ซุปหน่อไม้ภาคเหนือก็ง่ายๆแบบนี้แหละเนาะ
ง่าย
มีกระเทียม พริกจี หน่อไม้
น้ำปู
น้ำปู
ชูรส
ชูรสน้ำปลา
น้ำปลาจบ
สาระแหน่หรือผักเพียวอีกถ้ามีใส่ไปเลยครับ
ตระกูลต้นหอมเนี่ยจะใส่ไปได้เลย อ้าวพอแล้ว ตามพริก
นี่ไง เอออาจารย์เปิดไหมนะครับ
เดี๋ยวก่อน หมุนก่อนนะ
เออ
มันบ่ออกอ่ะ
มาอาจารย์หมอก็ใช่ นี่ครับเป็นกระปุกก็มี
<laughs>
กระปุกเคยกะปินะอาจารย์บิดขนาดเลยสกินน้องเลย โอ้โหแต่กินนี่บอกเลยแต่คนที่เคยกินก็จะว่าหอม
เปิดทีแรกมันก็กินมันก็จะแรงนิดนึงจ้ะแต่ถ้าพอตอนเขาได้ทำกับข้าวไปแล้วก็บ่เป็นหยัง
แรงครับ ถ้าคนภาคเหนือที่เคยกินก็จะว่าหอม
พอแล้ว พอบอก
พอละใส่หน่อยเดียวพอนะครับนี่นะใส่จาน อย่าไปใส่เยอะนะครับเนี่ยใส่แค่นี้พอละเหมือนกะปิละพี่น้อง
ถ้าคนที่สำหรับคนที่ทดสอบกินไหมสาวอีสานแนะนำให้ใส่หน่อยเดียวก็พอจ้ะปิดเลย
อาจารย์ปีนี้ก่อนเนาะ ใส่ให้พอเหมาะครับมันจะออกดำๆเลยนะถ้าเป็นน้ำปูแท้
โอ้โห โขกจ้ะ โขกให้ เนื้อของน้ำปูละลายไปกับพริกก่อน
ของกินอยู่ที่คนมากเหมาะสาวสารเนาะ
ใช่ นี่จ้ะ โขก
บ่าวเหนือสาวอีสานมาถ่ายคลิปลง YouTube แบบนี้ก็ อยากให้พี่ๆเขาที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน ได้ลองกินลองหยังนะสาวอีสานบางคน
ได้ลองกินดูจ้ะว่าอาหารเหนืออาหารอีสานมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างสำหรับพี่คนอยู่ทางภาคใต้ภาคกลางที่ยังบ่ลองกินอยากลองกินดูเนี่ยจ้ะถ้าเขาตำละเอียดแล้วน้ำปูละลายผสมแล้วมันก็จะประมาณนี้
มันออกดำๆแบบนี้แล้วครับ
แต่ฉันใส่ชูรสจ้ะใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่จ้ะ
เนี่ยอยู่นี่บ่าวเหนือชอบ
น้ำปลากับเครื่องปรุงนี่ไม่ต้องรีบใส่เยอะจ้ะเพราะว่าในเนื้อน้ำปูนั่นจะผสมมาบ้างแล้ว ใส่ลงไป สำหรับหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะคะ เอาแบบหั่นตามที่เขาชอบจ้ะ
เนี่ยอาจารย์
แบบไหนก็ได้
บื้อสาวๆแล้วครับ
ขอโทษนะคะ
ถ้าเดี๋ยวเอาจับละสาวๆเนาะ
ไม่ต้องจับถ้ามีเท้าแล้วบ่เป็น
มันคว่ำไปแล้วได้กินด้วยล่ะ
อยู่ได้ บ่ ไม่เป็นไร
ห่วย
เนี่ยมันก็จะประมาณนี้จ้ะ
ง่ายๆเมนูนี่ก็ได้
ง่ายจ้ะแค่นี้น้ำปูก็ทำกินได้แล้ว ชิม
ชิมได้สาวๆเลย
มาเสียบแล้วนะ
พอละพอละพอละ
พอแล้ว
อาจารย์ขาดอย่างกับสาวๆก็ใส่ไปเลย
หอมป้อมจ้ะ อันนี้ก็ถ้าเป็นภาคเหนือก็เรียกหอมด่วนภาคกลางก็สะระแหน่
มาใส่น้ำมันหน่อยนึงนะ
บ่หั่น
โอ้เขาเปลี่ยนมันลุกชุยๆอะ
<laughs> บ่ละแล้วโกเข้าไปมันก็ดี
มันจะหอมสาระเน
อืม
หอมผักแพรวด้วยถ้ามีผักแพรวพี่น้องเอ้ย
น้ำปลานิดนึง บางคนก็จะถามว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง มันก็จะมีรสชาติได้จากมันปูนิดนึง
มันๆนะน้องสาวสารเนาะ
หอมสะระเนหอมสมุนไพรเนี่ยจ้ะ อุ้ย
ไปจ้าแล้วสาวสารช้อนนั่นเลย
นี่
สาวสารหิวข้าวหรือเปล่า
หิว
โอ้สาวสารเนาะ เงี้ยฟ่งออกจากโคกแล้วครับพี่น้องเอ้ย วิ่งหนีหมดละ
มันก็เป็นเมนูง่ายๆจ้ะมาแนะนำสำหรับคนที่ซื้อน้ำปูไปหรือว่า
ยังไม่ทันได้ซื้อหรือว่าอยากลองกิน
ยังไม่ทันได้ซื้ออยากลองกินก็แนะนำเมนูทำน้ำปูทำจากน้องปูไปเรื่อยๆจ้ะช่วงนี้เพราะว่าถามเข้ามาเยอะพอดีสาวอีสานมีเวลา
แล้วก็บางครั้งพี่เขาผมเคยกิน ยำซุปหน่อไม้อาจจะเห็นในตลาด ที่ผมเอาเห็นดำๆแบบนี้พี่เคยว่าใส่หยังใส่ทานบ่ใส่หยัง
เพราะว่าตามร้านอาหารเหนือที่ขายตามคลองถมกรุงเทพอาจจะมีเลยจ้ะ
มีทุกอย่างครับ ตลาดนัดมีทุกอย่างเลยนี่ ลองกินได้เลยนะสาวสารเนาะ
ลองกินจ้ะ
เนี่ยครับวิธีการทำก็แบบนี้ละมาเอาพี่เขาโอ้ใส่ทานบ่อยนะ
<laughs> ตำทานนะ
ตามทานใส่บอกอาจจะแปลกเด้คนกรุงเทพ
เนี่ยจ้ะมันก็จะประมาณนี้
นี่ละเนาะสาวสารเนาะ
ก็จะออกสีดำๆนิดนึงสิละนี่
เมียนอยู่ โอ้นี่มาเลยจะปิ้งแอมปิ้งปลาดุกนะครับถ้าแอมกับปลาดุกนี่ก็โคตรอร่อยแล้วพี่น้องเอ้ยปู
นี่
ก็คลิปก็อาจจะเป็นคลิปบอกตามเคยบอกกับพี่เขาตลอดนะพี่อาจารย์เนาะว่าจะทำกับข้าวอยู่ ในห้องนอนไปก่อน
ช่วงนี้ทำกับข้าวในห้องนอนไปก่อนจ้ะ
เซฟตัวเองไปก่อนเราขอบคุณพี่ทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ยัง ต
ส่งกำลังใจให้ตลอดจ้ะ
ิดตามคลิปอยู่ตลอด
บางคนเขียนมาบอกว่าคอมเมนต์มาไหมติดตามช่องนี้มานานมากว่าสั้นแต่ไม่มีเวลาเพิ่งได้เข้ามาดูจ้ะ แค่ยังคิดถึงกันนานๆกลับมาครั้งก็ขอบคุณมากๆแล้ว
คลิปบรรยากาศกับแบบนี้ครับถ้ามีโอกาสก็ออกไปข้างนอกก็จะถ่ายคลิปการออกไปเดินข้างนอก แล้วก็ถ้าว่าไม่ได้ออกไปในการเซฟตัวหรือว่าเป็นช่วงแบบนี้ก็จะทำกับข้าว เอากินแท้ๆนี่ละสาวสารเนาะของชีวิตประจำวันที่บ่าวเหนือสาวอีสานอยู่ ต่างประเทศแบบนี้เนาะอยู่เกาหลีก็อยากให้พี่เขาได้เห็นว่า ก็คนที่อยู่ต่างประเทศก็มีความสุขอยู่นะอยากให้พ่อแม่อยู่ทางบ้านดีใจ
ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้นะครับแล้วก็ฝากอาหารเหนือวันนี้ไว้ด้วย
เมนูจากน้ำปูอีกหนึ่งเมนูที่อยากบอกต่อ
เมนูจากน้ำปู นี่ครับ นี่นะผู้สนับสนุน น้ำปูแท้ ติดต่อได้เลย ใต้คลิป อยู่ใต้คลิปครับบ่าวเหนือเอา ID เอาไลน์อย่างไว้ใต้คลิปว่าเนาะ
มีลิงก์มีอยู่ ข้างล่างวิดีโอเนาะ
ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอ้ หยุดหลายมื้อพี่น้องเอ้ย หน้าตาจะออกบวมๆ หน่อยนึง เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย สาวอีสานปั่นแล้วก็จะลดแต่ช่วงขา ช่วงบน
หน้านี่
เพราะว่า
หน้านี่ลูกโป่งสิแตกนะเนี่ย
บ่าวเหนือคิดว่า ถ้าออกไปทำงานนี่ เฒ่าแก่อาจจะแซวแน่นอน ว่าน่าจะไข่ออกพี่น้องเอ้ย
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน
ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะ
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ นะสาวอีสานเนาะ
กับข้าวก็มาส่งถึงหน้าห้องเนาะ
แม่นแล้วครับ ว่าเซฟตัวเอง ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปจากบ่าวเหนือสาวอีสาน
พวกพี่เขาอยู่ประเทศไทยหรือทั่วโลก เดี๋ยวนี้กลับขึ้นมาโด่งดังอีกแล้ว ช่วยดูแลสุขภาพตัวเอง เป็นห่วงกันอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงกันอยู่เสมอ อ่ะ สาวอีสานฝากนะ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ อยู่รอดปลอดภัย พระคุ้มครองเหมือนกันทุกๆ คนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม